คือทีมจากจีนน่าจะไม่ได้ไปเล่นงานแลนขวัญใจแม่ยกยูนิคอร์นฟินิกดานังไม่ได้ไป ทีมสองรองลงมานะ ผมให้ Attack All Round จานขอมิดที่ไม่มี Duckmanz หน่อยครับ
One aim. One action. One chance. One x bet.
ก็ พี จี ซี รอบนี้ สำหรับ ยินดีด้วยสำหรับอ่า Attack All Round นะครับผมบุรีรัมย์นะฮะแต่บอกแต่บอกแล้วว่าตอนนี้ที่เต็งเต็งเนี่ยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันด้วยอ่าแต่ว่าหนึ่งอย่างที่จะเกิดขึ้นแน่นอนเลยก็คือเนี่ยจางมีซอก็ยังอยู่ในช่องด้วยนะ คือทีมจากจีนน่าจะไม่ได้ไปเล่นงานแลนขวัญใจแม่ยกยูนิคอร์นฟินิกดานังไม่ได้ไปเกมโฮม ฮาดอง ไปแทน เล่นที่บ้านประจานน่าน่าจะต้องไปเล่นที่ที่แคมป์หรือว่าน่าน่าจะต้องอยู่แคมป์ครับ เพราะว่ามันจะมีทีมงานเนี่ยคอยตรวจสอบอยู่วีซ่าไม่ผ่านถูกต้อง จริงๆ ใช้คำว่าวีซ่าไม่ผ่านก็ไม่ถูกอ่ะอาจจะไปทำตอนกระชั้นชิดเกินไปหรือเปล่า เออเสียดายเหมือนกันเสียดายเหมือนกันเพราะจริงๆฟอร์มของเขาว่าสู้กับจีนได้นะ Attack All Round โค้ชลำไม่ได้ไปนะน่าจะเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพ เออเพราะว่าลัมเบอร์ดี้อ่ะ จริงๆมีมีปัญหาเรื่องเข่าเรื่องอะไรเนี่ยนานแล้วนานแล้วนะ ประมาณอู้สองสามปีแล้วนะ ตั้งแต่ยุคแรก ๆเลยนะครับผม แล้วก็ เลยให้กาเซียสไปแทน แล้วก็เป็นโค้ชเน้นไป นะเออส่วน line up สี่คนก็จะเป็นเนี่ยแหละเจเยอร์กูม เจมแจงกูล้อมเน้นลงสามารถลงแทนได้ เน้นเน้นสามารถลงลงเป็นโค้ชและผู้เล่นได้ด้วย อีกหนึ่งทีมของโซนบ้านเราก็มี บี เอ็น ไซมอนก็อตเอสยังบีเซสดรโลจิ นะผมไม่แน่ใจว่าดรโลจิจะเป็นตัวหลักหรือเปล่า แต่จาก line up เนี้ยยังไงมันก็ต้องเป็นดรโลจิป่ะวะ ทีมที่ผมว่าน่าจะน่าเป็นห่วงที่สุดในในในกลุ่มเนี้ยผมให้เป็น Archangel Predator เพราะฟอร์มไม่นิ่งเลย ในห้องซ้อมก่อนที่จะบิน ใน การแข่ง scrim ต่างๆ ก่อนที่จะบินหนักมาก นะ กูเห็นหมดอะใครพิมพ์สอง เออ แล้วก็ฟิลลี่ฟิลลี่จากฟอร์มก่อนบินก็ไม่ใช่ไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุด เอาเท่าเฉพาะโซนเอเชียแปซิฟิกนะ ผมว่าทีมที่ดีที่สุดนะ ในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกทีมเนี้ยที่ดีที่สุดผมให้เป็น บี เอ็น เออ ผมให้เป็น ดี เอ็น บี เอ็น นะ แต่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 อันนี้คือยังไม่เรายังไม่เห็นฟอร์ม วันที่เขาลงเล่นนะ อันนี้เราพูดถึงฟอร์มก่อนที่จะไปของแต่ละทีมก่อน ส่วนทีมที่สองลองลงมา ทีมสองลองลงมานะ ผมให้ Attack All Round อ่ะผมให้ Attack All Round นะ บี เอ็น Attack All Round อันดับสามผมให้เป็น Fury ของโซนนี้นะ เออ Fury นะครับผม ตามมาด้วย Angel Predator ไอเจ้าพีเตอร์แล้วก็บุรีรัมย์แล้วก็เกมโฮม ผมให้เกมโฮมน่าจะน่าจะมีปัญหาหนักหน่อยละกัน เพราะว่าเราเห็นแล้วในในทัวร์ที่ออกจากต่างประเทศเขาไม่เอาเลย เออ ซึ่ง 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 <coughs> บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่ได้จูริโอไปด้วยเนี่ย ในในรอบนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่า <coughs> จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงหรือเปล่า ฟอร์มเนี่ยจะเป็นยังไง แต่อย่างน้อยๆนะ ตอนนี้นะ สิ่งที่ผมเห็นนะ ทุกคนที่ไปกักตัวเก็บตัวอยู่ที่เกาหลีตอนนี้คือเล่นไอ้นี่หมดละ pubg pubg ยกเว้นวัยรุ่น จี ที เอ วัยรุ่น จี ที เอ ก็นะก็ไม่ได้ไป ก็นี่ได้ เล่นอย่างอื่นได้ ไม่เป็นไร เราไม่ว่ากันนะนอกนั้นก็นี่หมด อืม นี่ อย่างเงี้ยนะอ่ะ หลังหลัง เออ พูดได้เลยป่ะพี่ว่าตองเคเข้าแคมป์ชาร์เปอร์วันนี้ไปเซ็นสัญญา อีกสักสิบนาทีไหมอีกสักสิบนาทีไหมมันยั่วนะวันเนี้ย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนั้นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทีหลังเดี๋ยวค่อยไปทีหลังอ่ะมาโซนจีนก่อนแล้วกันโซนไอโซนเออโซนนี้โซนเอเชีย เอเชีย ทีม <coughs> ที่ดีที่สุดณตอนนี้ คือใครครับ ผมให้เปโลนะเว้ย ผมให้เปโลนะ เปโลตอนนี้นะ ผมว่าดีมากเลย ขอสิบเจ็ดได้เปล่าสิบเจ็ดอันนี้อันนี้อันนี้ผมผมจะไม่ได้แบบว่ามามานั่งแบบวางไว้ให้นะแต่ผมหยิบมาเฉพาะทีมที่ฟอร์มดีแล้วกัน ผมให้สี่ทีมที่ฟอร์มดีที่น่าจับตามองนะสำหรับโซนเอเชีย ผมให้เปโลนะเจนจีแน่นอนแหละนะเปโลเจนจีนะครับผม อีกสองทีมจริงๆผมผมอยากให้นิวแฮปปี้เหมือนกันนะ แต่ว่านิวแฮปปี้เล่นพลาดเยอะเหมือนกันสำหรับทัวร์ที่ผ่านมา แต่ก็ต้องรอดูว่า ทีมที่แบบดุสัสๆก่อนหน้านี้เนี่ย เขาไม่ได้ปล่อยแบบปลดปล่อยบางใครเต็มที่หรือเปล่า เออ แต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมที่น่าน่าสนใจอยู่ สามทีมนี้เจนจีนิวแฮปปี้เปโลส่วนอีกทีมหนึ่งที่น่าจะสอดแทรกขึ้นมาได้ ผมให้ไปที่ เอาจริงนะ ไม่ใช่ไม่ใช่สิบเจ็ดผมว่า mcg ผมว่า mcg ว่ะ เออ ผมว่า mcg นะสามทีมสี่ทีม ก็เป็นจีนไปสามเกาหลีหนึ่งเขาไม่อยากให้จุดๆไปเปล่าเลยเล่นแบบ โฟร์ เอ็ม หรอ ไม่นะ จริงๆเขาเขาคุยกันนะ จากที่จากที่เราเรารู้หลังบ้านมาคือเขาก็แบบ เออเต็มที่นะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้ จี เอ็น แอล พวกคอนพวกเฮเว่นหรอ ไม่รู้ดิ ผมว่าถ้าเทียบกันกับสี่ทีมเนี้ยเปโลนิวนิวแฮปปี้เจนจี mcg ผมว่าก็สี่ทีมนี้ก็ดีกว่านะจิบิลีก็ดุโอ้โห ฟอร์มล่าสุดเป็นไงอะฟอร์มล่าสุดเป็นไงอะน้องๆดุทุกคนพูดหมดเลย เชี่ยจิบิลีน่าจับตามองมาก นู่นนี่นั่น หนักเลย จี เอ็น แอล เท่ากับ วี เซเว่น เออ แล้ว วี เซเว่น พอวงไม่เข้าเป็นยังไงท่านผู้ชมจำได้ไหม วี เซเว่น ตอนวงไม่เข้าเป็นยังไงครับ เล่นไม่ได้เลยนะ แล้วมีอีกหนึ่งเกมที่วงเข้าแล้วทำไม่ได้ โดน สิบเจ็ด เกมมิ่ง สองคนเก็บสาม หรือ สาม คนเก็บสี่เนี่ยแหละ แตกนะ คือ จี เอ็น แอล เป็นทีมที่ ตอนแรกผมมองว่าเฮ้ยมามืดนะมาดีเลยเนี่ยพวกคอนพวกเฮเว่นเนี่ย มาดีเลยเฮ้ย เดี๋ยวนะแล้วไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นไปไหนอะอเมริกาโน่อะใช่ปะอเมริกาโน่อยู่ วี เซเว่น นี่อ๋อกลับทีมเขายืมมาโอเคก็ตามนั้นไม่มีอเมริกาโน่ด้วยเรียบร้อย แตก นั้นผมตัดเลยผมตัดเลยเนี่ยผมตัดเลยผมว่าไม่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 น่าไม่น่าไหว ดานาวาตึงอยู่ดานาวามีข้อเสียใหญ่ๆคือเรื่องของการเลือกพื้นที่เล่น ขนาดนะขนาดในเอเชียด้วยกันเองนะมีทีมที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะ ห้องซ้อมเกาหลีเนี่ยยังไปทับอ่ะแล้วก็วิธีการเล่นของเขาอ่ะ ส่วนตัวผมผมไม่ชอบอันนี้ผมพูดตรงๆเลยผมไม่ชอบวิธีการเล่นของดานาวาอีสปอร์ตที่แบบมีพื้นที่ให้เล่นนะไม่ไปกักไปกักไปกักอ่าโซนว่างไปกักโซนว่างบ้างอะไรบ้างแล้วไปดักยิงเจ้าคิว สุดท้ายแตกเอง เออ สุดท้ายแตกเอง อ่ะผมให้สี่ทีม เจนจี New Happy เปโล เอ็ม ซี จี ความชอบเราไม่เหมือนกันเออวิธีการวิเคราะห์เราไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะเห็นต่าง นะอาจจะเห็นต่าง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูเอาตรงตรงนั้นแล้วกันผมว่าเก๊กล้างท้ายเอ้ยเก๊กอ่ะ เป็นคนเอ่อหลายๆหลายๆหลายๆที่เขามองว่าเออล้างท้ายแหละอะไรแหละแต่จากฟอร์มล่าสุด จากฟอร์มล่าสุด Global Sport Access ดีมากนะกักสนานโดนจนล่วง จริงเอออย่างที่อย่างที่เนี่ยอ่าเบบี้ซีนบอกแหละคือบางทีเขากักเขากักแบบไกลเกินอ่ะแล้วพอกักนานๆใช่ไหมโดนโดน spot ตำแหน่งจากหลายๆหลายๆทีมแล้วก็ผึบรวบทีเดียวหายเจนจีฟอร์มไม่แรงแต่ทุกทัวร์ติด top ตลอด key ของเจนจีนะคือไอ้เจ้าหนูนี่เลยอาชูล่าเอออาชูล่าคนเดียวเลยตอนนี้นะที่ถ้าเทียบกันอะอิโนนิก พี โอ เอสเตอร์เอสเตอร์นี่ก็กลางๆนะพี่วูไม่ชอบอาชูล่าผมก็ไม่ชอบเออผมก็ไม่ชอบจานขอมิดที่ไม่มีดักแมนหน่อยครับ